สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2563 นะครับ วันนี้ที่เรามานี่เราจะมาดูนะครับว่า เมื่อวานนี้ก็ฝนตกแรง เมื่อคืนก็ตกแรงนะครับ แต่ เราก็ยังมาเจอนะครับด้วง ลวกแรดนะครับ วันนี้เราจะมาจับมันออกนะครับ แต่ก่อนอื่นมาตัดหนามก่อนนะครับ หนามเยอะมากเลยครับ อันนี้บายีนะครับ บายีเพาะเนื้อเยื่อนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะถูก ด้วงมาเจาะอยู่ ตรงนี้นะครับ แล้วตัดหนามก่อนหนามมันแหลมมากครับ ป้องกันตัวเองก่อน นะครับ มันจะเจาะที่กาบตรงนี้นะครับ ตรงยอดเนี่ยครับ นี่เพิ่งจะเจาะเมื่อคืนนะครับ นี่ครับดูนะครับขุยมันเพิ่งยัง ใหม่ๆอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ลึกแค่ไหนแล้วนะครับ ต้องหาตัวมันก่อน วิธีการดีที่สุดคือการจับนะครับ โอ้นี่เจอแล้วเนี่ยมันเพิ่งเข้าไปนิดเดียวนะครับ นี่ครับมาทางนี้มาทางนี้จะเห็นชัดเลยเนี่ยตัวมันอยู่ตรงนี้ อันนี้มันเข้าไปใหม่ๆนี่นะครับสีดำๆนี่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเอาตัวมันออกมาเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ วิธีการง่ายที่สุดนะครับก็คือการจับมันออกมานะครับทีนี้ว่าถ้าเราจับมันเร็วนะครับ มันเพิ่งมากินมันเพิ่งมาเข้านะครับเราก็จะจับมันออกไปอ่ะถือฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาดิน เหนียวนะครับอุดเข้าไปเลยแต่ตรงนี้ไม่ใช่ดินเหนียวแล้วครับดินแถวนี้นะครับ อุดเข้าไปในรูนี่เลยเพื่อไม่ให้ ด้วง งวงหรือด้วงไฟมันเข้าไปอีกนะครับปกติเราจะใช้ หมากนะครับหมากสีแดงไอ้ปูนนะครับปูนแดงนะครับแต่ ก็ ไม่ได้เอามานะครับวันนี้ใช้ดินแถวนี้นะครับ ใช้ดินที่โคนต้นนะครับ ที่ชื้นๆอัดเข้าไปในรูนะครับเพราะรูมันนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ถูกมันเจาะโดนบ่อยครับ แล้วอุดไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเข้าไปแล้วครับปิดรูไว้นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับดูฝั่งด้านนี้ที่มันกินไว้เมื่อสัก2 เดือนก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับสัก2 เดือนก่อนที่มันกินตรงนี้ไว้นะครับนี่ครับ ที่เราตัดออกนะครับจะมีร่องรอยอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับดูยอดอันนี้เนี่ยที่ถูกกิน ก้านนี้นะครับมันกินตรงนี้นะครับ นี่เต็มแล้วขึ้นไปเต็มแล้วนะครับ ก็อย่างนี้นะครับต้องค่อยๆช่วยกันดูนะครับคือหมายถึงเราบ้าง ลูกบ้าง หลานๆลูกน้องบ้างมาช่วยกันดูนะครับเห็นเมื่อไหร่ก็จับมันออกนะครับวิธีการป้องกันดีที่สุดนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 29 พฤษภาคม 2563 นะครับวันนี้เรามาแกะดูนะครับจากที่เราห่อเป็นลูกอมไว้นะครับ เป็น อันนี้เป็นอัมเอสนะครับ ก็ กี่เดือนแล้วล่ะ
วันที่ 8 กุมภาผสม
เราผสมวันที่ 8 กุมภานะครับวันนี้ก็วันที่
29
29 พฤษภานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราใช้ถุง ห่อไว้อันนี้ร่วงนะครับ แล้วก็ใช้ เป็น ผ้าอันนี้นะครับมันก็จะทำให้ ไม่อบนะครับ ไม่มีไอน้ำติดอยู่นะครับ อันนี้ก็เสีย
ออก
ก็นิดหน่อยมีตำหนินิดหน่อยก็คงชิมได้นะครับเดี๋ยวจะลองชิมดู เดี๋ยวลองดูลูกไหน
โอ้
เข้าสีลูกนี้เอาไปลองชิมดูนะครับนี่นะครับเดี๋ยวลูกนี้เราไปชิมดูนะครับ
เดี๋ยวตัวผู้ชิม
นะครับ เดี๋ยวลูกนี้จะไปชิมนะครับ อันนี้เดี๋ยว
นี่เป็นอินทผลัมพันธุ์อัมเอสดาฮานนะคะ อายุ 120 วัน สีกำลังเริ่มเข้าเป็น สีส้มโอรสนะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงอายุมันดี เดี๋ยวเราลองมาชิมกันหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ กรอบมากเลยค่ะ หวานแล้วนะ หวานแล้วค่ะ เริ่มหวานแล้ว รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว ถ้าสุกกว่านี้คิดว่าอร่อยเลยค่ะ
ครับหลังจากที่เรา เปิดออกมาดูแล้วนะครับลูกไหนไม่ดีหรือว่าขึ้นราอะไรต่างๆที่มันร่วงนะครับเราก็เอาออก เก็บออกไปนะครับเพราะตรงนี้เราเปิดเอาไว้อย่างนี้นะครับเราแกะออกก็จะร่วงลงไป เราก็มาปิดเข้าไปนะครับถุงที่เราเย็บปิดเลยมันลำบากนะครับแต่ถ้าเราเย็บแค่ปลายแค่ด้านปากมาอย่างเดียวนะครับแล้วตรงนี้เราก็ ไม่ต้องเย็บนะครับ ปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วขมวดปลายทิ้งไว้ ห่อแล้วม้วนขึ้นไปนะครับเก็บไว้ในถุง ก็ไม่มีอะไรไปสามารถรบกวนมันได้นะครับเพราะว่าเราพอเราปิดถุงลงไปอย่างนี้นะครับ มันก็เท่ากับว่าปิด ตะข่ายที่เป็น สีฟ้านั้นเราก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่ามันไม่ได้ลงมานะครับอย่างนี้มันก็ไม่มี สัตว์ฟันแทะเข้าไปกินได้นะครับ แมลงก็เข้าไม่ได้เพราะว่าเราปิดห่อเป็นลูกอมไว้นะครับ อันนี้นะครับ พวงเล็กแล้วก็ห่อด้วยถุง สีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อีกพวงหนึ่งนะครับที่เป็น รวงที่มันทะลุอยู่ เราจะมาดูรวงนี้กันนะครับ เพราะว่าถุงมันไม่พอนะครับ ถุงมันเล็กเกินไปนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนถุงเลยนะครับอันนี้เราดึงออก เดี๋ยวเราเอานี่อันนี้เราจะไม่ห่อ เราจะคุมไว้ด้วยถุงอย่างเดียวอันนี้เราจะไม่ใส่ จะเปลี่ยนใจไม่ใส่ถุงกระดาษละอันนี้ ตรงนี้จะไม่ใส่ถุงกระดาษ เราคลุมไว้เฉยๆ ครับอันนี้จันเล็กนะครับดูอันนี้นะครับมันผสมไม่ติด นะครับอย่างนี้นะครับที่ผสมแล้วไม่ติดนะครับก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ
นี่เก็บไว้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้
ครับอันนี้เก็บไว้ดูนะครับอันนี้นะครับจันเล็กอันนี้ก็ประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ แต่เราคิดว่าเราห่อไว้ด้วยไอ้ถุงนี้มันแตกวันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีการอันนี้เราจะห่อโดย ไม่ใช้ ถุงทึบแสงนะครับเราจะใช้ตะข่ายสีน้ำเงินอย่างสีฟ้านี้อย่างเดียวนะครับห่อไว้ จันนี้นะครับต้นมันเตี้ยดูนะครับเนี่ย ต้นมันนิดเดียวนะครับเนี่ยมันถึงพื้นเลยครับ เนี่ยครับละยาอยู่เนี่ยครับ คือต้นมันอายุน้อยนะครับอายุปีครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ตะข่ายนี้นะครับสวมไว้เลยนะครับ แล้วก็จะดึงยกขึ้นไปให้สูง จะได้มองเห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ จันนี้นะครับเราจะใช้ตะข่ายดึงไว้อย่างเดียวผูกไว้มัดไว้อย่างเดียว สรุปว่านี่นะครับเจ้าด้วงแรดนะครับ ตัวร้ายนะครับตัวร้าย เจ้าผู้ร้ายนะครับที่มันมา เจาะยอดอินทผลัมนะครับมันจะเจาะโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะมาเจาะตรงยอดนี้นะครับตรงปลายยอดที่มีนะครับถ้าเรามาเจอมันแรกๆนะครับมันก็จะมียังเป็นขาวๆที่เป็นใยอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับเรามาเจอมันนะครับเราก็มาจับมันออกนะครับนี่ครับเราก็มาจับมันออกจับมันออกเสร็จ นี่ครับเรายังเห็นมันยังใหม่ๆอยู่พอหลังจากที่เราจับมันออกมาแล้วนะครับอันนี้มันเข้าไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็เอาจับมันออกมานะครับอันนี้นะครับที่มันเจาะใหม่ๆจะมีเป็นสีขาวแล้วก็เนี่ยยังเปียกๆอยู่เลยนะครับมันเจาะออกมาเสร็จแล้วเราก็จับตัวมันออกมานะครับพอจับตัวมันออกมาเสร็จเราก็เอาดินจากข้างๆนี้นะครับอุดไว้หรือเรา ท่านใดจะใช้ปูนแดงอุดไว้ก็ได้ครับเราอุดรูไว้อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้ ด้วงงวงนะครับมาวางไข่ ไอ้ตัวนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยมันกินเสร็จถ้ามันออกมันก็จะเจาะมันก็จะออกไปเลยนะครับมันไม่ทำให้ต้นนี้ตายนะครับไอ้ต้นนี้ถ้ามันจะตายก็คือเจ้า ด้วงงวงนะครับมันจะเข้ามาวางไข่แล้วมันก็จะมากินในนี้จนต้นตายนะครับอันนี้คือเจ้าเราจับออกมานะครับคือนี่คือด้วงแรดนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เราจะเห็นสามแฉกของ อัมเอสนะครับ อัมเอสตัวนี้สามแฉกก็คือเป็นที่ผสมแล้วไม่ติดนะครับ เราก็ปล่อยเอาไว้จนกระทั่ง มันใหญ่มันโตมามันเป็นยังไงนี่นะครับ เราไม่ได้เอาออก ก็ปล่อยไว้ดูว่าจะเป็นยังไง มันก็ลูกใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเป็นสามแฉกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับที่ ผสมไม่ติดนะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ นี่เป็นผลอินทผลัมที่ ผสมแล้วไม่ติดนะครับ ถ้าติดมันจะเหลือแค่ลูกเดียว ถ้าเป็นสามแฉกนี้ไม่ติด ถ้าเราทิ้งไว้นานๆปล่อยไว้จนลูกมันใหญ่มันได้ปุ๋ยพอเพียงพอนะครับ มันก็จะไม่ร่วงหล่นไปก็จะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ครับ โอเคนะครับ